อย่างอย่างล่าสุดกับการสูญเสียอาโอค่ะยังไงบ้างเองมีความผูกพันหรืออะไรกับอาโอแค่ไหน
โอ้ ก็จริง ๆ ก็เห็นอาโอ๋มาตั้งแต่เด็กมั้งครับผม ก็รู้ รู้สึกเสียใจ มันใจหายอะครับ เพราะทุกการสูญเสียเรา เรา มันต้องรู้สึกเสียใจอยู่แล้วครับผม
ในในในวันที่เราทราบข่าวเราตกใจไหม
โอ้โฮ แทบ แทบช็อก มัน คือเราทำงานด้วยอะ แล้วก็มารู้ข่าว อย่างเงี้ย เรา เรารู้สึกว่าเรา โอ้โฮ มัน มันล้มไปทั้งตัวเลยอะ มัน มัน มันทำงานแทบจะไม่ได้อยู่แล้ว แต่เราก็ต้องทำ ทำงานให้มันสำเร็จผ่านไป
วัน วันนั้นเรียกว่ามันเป็นวันที่ช็อกหัวใจเรายังไง
โอ้โฮ มัน มันเป็นอะไรที่ผมคาดไม่ถึงมาก่อน อืม เพราะว่าผมก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นได้ อย่างเงี้ยครับ
อย่างก่อนหน้านี้คือมันมีลางบอกเหตุมาก่อนไหมสำหรับตัวบาสกับตัวอาโอเนี่ย
อืม ไม่ครับผม ผมไม่ทราบอะไรเลยอะ เพราะผมก็ เรา เราอยู่กรุงเทพเนาะ แล้วเราก็ทำงาน เราก็นาน ๆ แบบติดต่อกับแม่ แบบไม่ได้ติดต่อกันทุกวัน อะไรอย่างเงี้ยครับ
คุยกันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
โอ้โฮ จำไม่ได้เลยครับ
ได้ที่ผ่านมาได้พอทราบไหมคะว่าอาเขาป่วย
อา ก็พอทราบครับผม แต่ว่าก็ดูไม่น่าจะมีวี่แววที่จะทำแบบเนี้ย
ที่ผ่านมาเขาน่ารักดูแลเรายังไง
โอ้โฮ อาโอ๋น่ารักมาก ๆ ดูแลผมตั้งแต่แบบเล็ก ๆ แล้วอาโอ๋ก็ยังทำให้ผมรู้สึกว่า เออ ผมอยากเป็นนักแสดงเหมือนอาโอ๋ แบบเป็น idol ผมตั้งแต่เด็กเงี้ย ทำให้เราอยากจะอยู่ตรงนี้ อะไรอย่างเงี้ยครับ
เรียกว่าเป็นพ่ออีกคนหนึ่งแล้วก็ว่าได้
เขาแนะ
ก็ดูแลกันแบบนั้นเลยครับ
อืม อืม
เขาแบบว่าได้เหมือนเราเขาได้ขอคำแนะนำในการเข้ามาทำงานในวงการ
โอ้โฮจริง ๆ อาโอ๋ให้คำแนะนำแทบจะทุกอย่างอะ เวลา เวลาอยู่ในวงการ อย่างเงี้ยครับ ใช่ เขา เขาแนะนำทุกอย่าง แล้วเขาก็มาดูผมแบบอยู่บนเวทีตลอด อะไรอย่างเงี้ยครับ มาให้กำลังใจทุกครั้งเวลามีแฟนมีต
อ่า
หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ถือว่าเป็นผู้มีบุญคุณของเรา
ใช่ครับ ครับผม
อย่างวันที่ไปกราบอาโอเนี่ยค่ะได้บอกอะไรอา
ได้บอกลาอะไรยังไง
ก็บอกลาครับผม อืม ผมก็รู้สึกเสียใจอะ อืมพูด
อย่างตอนนี้สภาพจิตใจคุณแม่เราเป็นยังไง
อ่า คุณแม่ก็โอเคครับผม อืม
เหมือนตัวบาสเองก็ให้ใจเอ่อให้กำลังใจคุณแม่ด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมตอนนั้น
ใช่ครับ เราก็ให้กำลังใจทุกฝ่ายครับผม ให้กำลังใจทุกคน
อืมอืม
เพราะว่ามันสูญเสียอะ มัน ทุกคนมันต้องรู้สึกเสียใจกันมากอยู่แล้วครับ
อย่างตัวบาสได้ได้ได้บอกแม่ว่าไงบ้าง
เราก็บอกว่า เออ หม่าม้าสู้ ๆ นะ เพราะว่าผมโทรหาแม่ปุ๊บ แม่ก็ร้องไห้ตลอดเลย อะไรอย่างเงี้ยครับ
ที่ผ่านมาถือว่ามันมีแต่เรื่องราวดีๆระหว่างกัน
ใช่ครับ เรา เราก็อยู่ด้วยกัน ดูแลกันแบบน่ารักกันปกติเลยอะ อืม แล้ววันนี้มันก็สูญเสียเนาะ เราก็ขอให้อาโอ๋ไปสู่สุคตินะครับ และ และยังรักและเคารพอยู่เสมอครับผม
มันมีสิ่งไหนที่เราแบบว่าจดจำหรือประทับใจในสิ่งที่อาโอทำให้เราหรือให้คำแนะนำเรายังไง
อืม จริง ๆ แล้วการที่ได้เจออาโอ๋ทุกครั้ง ผมประทับใจทุกครั้ง เพราะว่าเขามาดูเสร็จปุ๊บ สิ่งที่ผม ช ชื่นใจทุกครั้งเวลาผมกลับมาไอ้หลัง backstage ปุ๊บ อาโอ๋จะเดินมาแล้วก็บอกว่า "บาส บาสเก่งมาก ๆ เลยนะครับ สุดยอดมาก ขอให้พัฒนาแบบนี้แล้วสู้ต่อไปนะบาส เก่งมาก ๆ จริง ๆ" อะไรเงี้ย โอ้โฮ แล้วเรานึกถึงคำแบบเนี้ย แล้วเราน้ำตาจะไหลทุกครั้งเวลาได้ยินแบบคำแบบนี้
คิดถึงไหมครับ
โอ้โฮ คิดถึงมากครับ อื
มีอะไรอีกไหม อ่ะโอเค
ครับพี่บาส
โอเคครับ